สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Ad ในวิดีโอ EP ที่ 5 แล้วนะครับ ของปี 2024 นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ เกี่ยวเรื่องของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ว่าถ้าเกิดเรายิง ad Facebook เนี่ย เราจะเซตกลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้ด้วยวิธีการไหนบ้างนะครับ ผมก็มีทริคง่ายๆให้เพื่อนๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันยาวผมอาจจะขออนุญาตแบ่งเป็น 2 EP นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตัว Facebook Ad Manager นะครับ หรือว่าตัวจัดการโฆษณาของ Facebook ในคอมเนาะ เดี๋ยวใน EP นี้ ผมจะมาสอนเซตกลุ่มเป้าหมายนะครับ แบบง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดเรามีสินค้าแบบนี้ เราควรเซตแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะมีหลักการง่ายๆเบื้องต้นสมมติเราเลือกมาสัก1วัตถุประสงค์แล้วกันนะครับ ในการเซต ad โฆษณา แล้วก็เซตไปจนถึงหน้า ad โฆษณาเลยนะครับไอ้ตรงนี้ผมจะขออนุญาตข้ามเลยเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่ามันตั้งค่าแบบไหนยังไงกลับไปดู EP ที่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเลื่อนลงมาตรงในส่วนของโฆษณาเลย โฆษณาเนี่ยอย่างที่ผมได้เกริ่นไปใน EP ที่แล้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องมานั่งกดเปลี่ยนกลับนะครับสลับกลับไปเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยต้นฉบับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเซตอะไรที่ได้ไม่ค่อยละเอียดเนื่องจากว่า Facebook เนี่ยมันก็จะเปิดเป็นออโต้ไว้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบ Advantage Plus แล้วนะครับก็คือมันเลือกให้เรา ซึ่งถามว่าเลือกให้ดีไหมก็ดีนะ แต่ว่าส่วนตัวผมอาจมองว่าอาจจะยังไม่ได้แม่นยำเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นแนะนำเซตเองดีกว่านะครับผมก็จะเลือกกลับไปใช้กลุ่มเป้าหมายเดิมนะครับคราวนี้หลักการนะครับในการเซตกลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนกลุ่มเป้าหมายของ Facebook นะครับมีอยู่ด้วยกัน3กลุ่มนะครับ3กลุ่ม ไปเรียนคอร์สที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมีแค่3กลุ่มนะครับ กลุ่มที่1เนี่ยเราเรียกกันว่า interest นะครับก็คือไอ้กลุ่มเนี้ยตอนนี้ที่เรากำลังจะเซตกันเนี่ย interest หรือว่าความสนใจนะครับหรือภาษาของ Facebook เราเรียกกันว่า core audience หรือกลุ่มเป้าหมายหลักนะครับจะมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันประมาณ3อย่างก็จะมีข้อมูลประชากรมีความสนใจมีพฤติกรรมนะครับแล้วก็กลุ่มที่2นะครับเราเรียกกันว่า custom audience หรือกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองนะครับซึ่งเดี๋ยวใน EP ท้ายๆเนี่ยก็จะไปสอนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเราเรียกกันว่า look alike audience หรือว่า LAL นะครับไอพวกกลุ่มเป้าหมายที่เป็น custom audience หรือว่า LAL เนี่ยมันจะใส่ด้านบนตรงนี้ เนี่ยเราจะต้องมาเลือกใส่ตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องไปสร้างต่างหากที่เมนูนี้นะครับ เมนูกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ไปสร้าง custom มาใส่ ก็แล้วแต่คนจะ ประยุกต์ใช้นะครับกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเห็นไหมเนี่ยไอ้เขียวๆนี่คือใช้ได้ นะครับ เช่นผมสร้างเป็นคนที่เคยดูวิดีโอบนเพจเจนี60 วันเนี่ย ผมก็เอามายิงได้ ad ตัวนี้ก็จะวิ่งไปหาคนที่เคยดูวิดีโอนะครับในช่วง 60 วันที่ผ่านมา แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะแต่ตรงนี้เรายังไม่พูด เราจะคุยกันเรื่องว่าถ้าเกิดเรามีสินค้าแบบนี้ เราควรเซตแบบไหน โดยหลักการเนี่ยใช้วิธีการนี้ได้ทุกสินค้าเลยนะครับ ดูนะครับแล้วจำแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ 1แค่ตั้งโจทย์ก่อน ธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจแบบมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้าน ถ้าเป็นธุรกิจแบบมีหน้าร้านนะครับ เราจะเซตได้3อย่าง 1คือใส่จังหวัด มีหน้าร้านก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเนาะ เช่น เราเป็นธุรกิจคลินิกเสริมความงามโชว์รูมรถยนต์ ร้านอาหารร้านอาหารสัตว์คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดเลย ก็จำไว้เลยนะครับว่าขอให้มีแบบหน้าร้านที่ลูกค้ามาหาเราได้เนี่ยเรียกว่ามีหน้าร้านทั้งหมดนะครับหนึ่งคือใส่จังหวัดของเราเพราะแน่นอนครับเมื่อเรามีหน้าร้านเราไม่จำเป็นต้องให้จังหวัดไกลๆมันเห็นเพราะต่อให้มันเห็นมันก็คงไม่มาหรอกถูกไหมเช่นผมเป็นเซลล์ขายรถอยู่จังหวัดเพชรบุรีเงี้ย ผมคงไม่ต้องยิงทั้งประเทศหรอกครับเพราะคนที่เจอรถผมที่เชียงใหม่ก็คง ไม่บินมาซื้อที่เพชรหรอกถูกไหมครับอ่ะอันนี้คือมีหน้าร้านเลือกจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียงก่อน2ครับ เราจะใช้วิธีการปักหมุดตามอำเภอ นะครับเช่นผมเปิดคาเฟ่อยู่ที่เพชรบุรีเนี่ยผมก็เลือกปักหมุดตามอำเภอไปเลยปักหัวหิน ปักหัวหินนะครับให้คนที่มาเที่ยวหัวหินเนี่ยเห็น ปักชะอำอะไรอย่างเงี้ยครับปักแก่งกระจาน แล้วก็ค่อยๆซูมแผนที่แล้วก็ปักหมุดแล้วก็สโคปกิโลลงไป เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็กินชะอำมาแล้วปักประจวบอะไรประมาณนี้ก็ค่อยๆปักไปครับ เนี่ยประจวบคีรีขันธ์ เนี่ยคร่าวๆ และอีกอันหนึ่งก็คือ ใส่รหัสไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์เนี่ย มันจะแตกต่างกับในส่วนของ เขาเรียกว่าปักหมุดเนาะปักหมุดมันจะเป็นวงกลมเนาะถ้ารหัสไปรษณีย์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนอิงตามแผนที่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะกินเป็นอำเภอเห็นไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะแนะนำว่าให้ทำทั้งสองอย่างแล้วกัน นะก็เอาให้ว่า ครอบคลุมที่สุดอย่างถ้าเกิดผมเปิดคาเฟ่อยู่ที่อำเภอท่ายางเนี้ยผมอาจจะปักแค่อำเภอใกล้เคียงด้วยซ้ำ เพราะว่าบางคนเขาอยู่อำเภอไกลเนี่ยเขาคงไม่มาหรอกถูกไหมอันนี้คือมีหน้าร้าน แต่ถ้าไม่มีหน้าร้าน ผมก็จะให้แบบนี้เหมือนกัน ก็คือสมมติไม่มีหน้าร้านเนาะเราใส่ทั้งประเทศไทยไปก่อน นะครับเราใส่ทั้งประเทศไทยไปก่อน เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเลือกไม่รวม ไม่รวมก็เหมือนที่ผมสอน EP ที่แล้วเนาะไม่รวมประเทศเพื่อนบ้านไม่รวมลาวไม่รวมกัมพูชาไม่รวมเวียดนามนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ad ของเราเนี่ยมีพวก Face Avatar เนี่ย มาปะปนด้วยหรือว่าให้มันน้อยลงนะครับไม่รวมเวียดนาม เวียดนามพม่าอะไรเงี้ยฮะ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นการกรองระดับหนึ่งเท่ากับว่าตอนนี้เอาเฉพาะแค่คนที่มี location อยู่ในประเทศไทยรอบๆนี้ไม่เอาเลย อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองคือไม่รวมจังหวัด แต่ว่าไม่รวมจังหวัดเนี่ยเราจะต้องอ่านค่าโฆษณาเป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนาะก็ให้มาในส่วนของข้อมูลเชิงลึกหรือรายงานชิ้นงานโฆษณาก็ได้ครับมาดูที่รายงานชิ้นงานโฆษณา อันนี้นะครับผมสลับมาที่หน้าของ ad ที่มันมีโฆษณาจริงๆแล้วนะครับ วิธีการดูนะครับว่าจังหวัดไหนมีคนคลิกมากคลิกน้อยเนี่ยให้เพื่อนๆดูแค่2คอลัมน์นี้นะครับคือข้อมูลแยกย่อยกับเกณฑ์การชี้วัดข้อมูลแยกย่อยคือเราเลือกภูมิภาคครับ เราก็จะเจอจังหวัดเนาะเห็นไหมเนี่ยว่าที่ ad ของเราไปแสดงผล แล้วก็ตัวต่อมาให้เราสลับมาที่เกณฑ์การชี้วัดครับเราจะเลือกการคลิกทั้งหมด เราก็เลื่อนลงมาหาเมนูที่เขียนว่าการคลิกทั้งหมด จำนวนการคลิกเนี่ยเห็นไหมครับ พอเราเจอการคลิกปุ๊บเนี่ย เราก็เลื่อนมาดูเลยครับว่าจังหวัดไหนที่คนคลิกน้อยอย่างเช่นอันเนี้ย รู้เลยสมุทรสาครคนคลิกแค่10เอง ราชบุรีคนคลิกแค่200กว่าถ้าเกิดว่าผมจะรวมงบ ผมก็แค่ไปตัดสมุทรสาครกับราชบุรีทิ้ง เงินทั้งหมดก็จะถูกเวทไปที่เพชรบุรีประจวบแล้วก็สมุทรสงครามถูกไหมครับที่มีคนมีส่วนร่วมเยอะคนคลิกเยอะ อันนี้ก็เป็นวิธีการกรองเพื่อให้ ad เนี่ยมันแม่นยำมากขึ้น สำหรับ คนที่ไม่มีหน้าร้านเราก็จะเอาจังหวัดตรงเนี้ยเอามาใส่ในอะไรครับไม่รวม เนี่ยเราก็จะเอาตรงเนี้ยมาใส่ในไม่รวม ก็จะเลือกไม่รวมได้เห็นไหมครับไม่รวมเทศบาลสมุทรสาครอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ad ก็จะวิ่งหมดเลยนะทั้งประเทศไทยยกเว้นจังหวัดที่เราใส่ไม่รวม อ่ะอันนี้คือจบในส่วนของมีหน้าร้านกับไม่มีหน้าร้าน คราวนี้ ตัวต่อมาครับ คือใส่ความสนใจลงไปก่อนเพศอายุอะไรพวกนี้ก็ใส่ไปตามปกตินะครับเช่นเราก็กะไปก่อนว่าเพศอายุเนี่ยอยู่ในระหว่างเรท20ถึง54สมมุตินะซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปสอน scale ad ให้ทีหลังแล้วกันนะครับว่ามันจะมีการย่อยชุดโฆษณาเพื่อจะยิง ad ตามช่วงอายุได้เพราะมันถ้าเกิดว่าเราอ่านค่าโฆษณาเป็นแล้วเนี่ยเราจะแยกย่อยได้เยอะมากเลย เพศถ้าเลือกไม่ได้นะครับใส่ทุกเพศทุกวัยไปก่อนตอนนี้จะมาถึงจุดที่เป็นไคลแม็กซ์แล้ว ข้อที่2เนี่ยมันจะบอกว่า คุณขายอะไรไปเนี่ยไม่รู้นะแต่ว่าให้ใส่ความสนใจเท่าที่มีไปก่อน เช่นมีความสนใจเรื่องอะไรบ้างครับเช่นเราไปเปิดร้านกาแฟแล้วก็ดูก่อนมีความสนใจอะไรบ้างที่เกี่ยวกับร้านกาแฟ ก็ใส่ตามปกติไปก่อน แล้วจุดที่เป็นไคลแม็กซ์จริงๆเลยเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ครับคือข้อที่3คือการตั้งคำถามนะครับว่าสินค้าเราเนี่ยขายให้คนมีเงินหรือคนไม่มีเงิน แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ข้อมูลประชากรกับข้อมูลพฤติกรรมเนี่ยในการย่อยลงมาเช่นสมมุติว่าเราขายสินค้าราคา199กับอีกคนหนึ่งขายสินค้าราคา 19,000 เห็นไหมลูกค้าแม่งคนละเรื่องกันเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความสนใจอะไรบ้างนะครับที่สามารถเอามาแยกคน2กลุ่มนี้ได้นะครับ คือพูดง่ายๆเอาราคาสินค้าเราเป็นที่ตั้งเนาะแล้วเอามาเทสใส่4หมวดนี้หมวดที่1คือหมวดอาชีพ สมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะขายให้คนมีเงิน นะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่าเจ้าของกิจการไปเลยครับเห็นไหมอาชีพเจ้าของกิจการธุรกิจส่วนตัวเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจขนาดย่อมอะไรพวกนี้ผมก็จะตีว่าเนี่ยคือคนที่มีเงินหรือมีกำลังซื้อ ต่อมาครับถ้าเกิดเราจะขายให้คนไม่มีเงิน ก็จะมีอาชีพอะไรครับพนักงานเนี่ย พนักงานบริษัทพนักงานทั่วไปพนักงานเอกชนพนักงานรัฐเห็นไหมครับพนักงานองค์กร B2B B2B ก็อารมณ์ประมาณเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมอะครับ เพราะฉะนั้นไทยสินค้าเราจะเป็นตัวกำหนดลูกค้าราคาสินค้าเราเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดลูกค้าอันนี้คือหมวดที่1ก่อนอาชีพ หมวดที่2ครับ ความสนใจทางเรื่องการเงิน ยกตัวอย่างถ้าเป็นคนมีเงินก็ รถยนต์หรู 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 นะครับ รถยนต์หรูเนี่ยสามารถระบุไปจนถึงขนาดเป็นยี่ห้อของรถได้เลยนะครับ BMW Mercedes-Benz เห็นไหมครับ สมมุติจะขายบ้านราคา2.5 ล้าน 3 ล้านเราก็เลือกยี่ห้อรถใส่เข้าไปได้ครับมีหมดนะ Ferrari Porsche อะไรมีหมดนะครับ แล้วก็อีกคีย์หนึ่งก็คือสินค้าหรู สินค้าหรูสินค้าฟุ่มเฟือย luxury ต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของรีสอร์ทหรูอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยเจ้าของกิจการ CEO อะไรพวกนี้อันเนี้ยคือ keyword คนมีเงิน จะขายของแพงๆเนี่ยคนยิงไปหาคนกลุ่มนี้เพราะเขามีกำลังซื้อ ต่อมาครับถ้าเกิดของเรา199นะครับคนไม่ได้มีเงินมากมี keyword อะไรบ้างครับ keyword ความสนใจทางด้านการเงินเนาะ คูปองส่วนลดครับ ถ้าไม่ได้มีเงินมากเนี่ยผมก็จะยิงพวก key พวกนี้ คูปองส่วนลดดิวประจำวันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนลดเบี้ยเลี้ยง ส่วนส่งเสริมการขายเพราะคนพวกนี้จะได้ตัดสินใจได้ง่ายไง COD เก็บเงินปลายทางมีหมดนะครับพวกนี้เราพิมพ์ให้ได้เจอสัก keyword หนึ่งแล้วกดแนะนำดูเนี่ยมันจะมีหมดเลยนะครับ มันจะมีหมดเลยเนี่ย buy one get buy one free ก็คือซื้อ1แถม1นะครับ home shopping เนี่ยอันนี้คือ keyword คนที่แบบไม่ได้มีเงินมาก แสดงว่าคนพวกนี้วู่วามชอบสินค้าลดราคาถูกไหมครับชอบสินค้าราคาถูกนี่เราตีต่างได้แบบนี้เลย ต่อมาครับ พอเราหมดเรื่องของอาชีพเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตลบพวกนี้ทิ้งก่อนนะครับ ต่อครับ หมวดต่อมาจะเป็นหมวดของอะไรครับไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ก็การใช้ชีวิตนะครับ ถ้าสมมุติว่า keyword ที่จะหาไปที่คนมีเงินก็เป็นพวก keyword ครอบครัวครับ ครอบครัวนะครับ ครอบครัว งานครบรอบหรือเทศกาลนะเทศกาลก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการท่องเที่ยวอ่ะ ในมุมมองผมนะเพราะว่าคนที่แบบว่าพอมีเงินระดับหนึ่งเนี่ยพวกนี้เขาก็จะแบบไปเที่ยวกับครอบครัวไปโรงแรมไปรีสอร์ทที่มันมีเงินมีราคาเนาะ นะครับเทศกาล วันหยุด วันหยุดนี่ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ วันหยุดนะครับ งานเลี้ยงเทศกาลดนตรีอะไรประมาณนี้การท่องเที่ยว แล้วก็พวกที่พักรีสอร์ท luxury ต่างๆ First Class อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนี่คือคนมีเงิน แต่ถ้าคนไม่ได้มีเงินมากผมแนะนำก็ keyword พวกผับบาร์เหล้า ผับบาร์ ผับบาร์เหล้าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบแนววัยรุ่นหน่อยไนท์คลับกลางคืนเบียร์อะไรพวกนี้เนี่ยก็คือคนที่อาจจะเป็นวัยทำงานไม่ได้มีเงินเยอะมากนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น keyword เรื่องลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะครับ ลอตเตอรี่เห็นไหมครับเมื่อกี้ นี่ ถ้าเจอลอตเตอรี่ก็จะเจออย่างอื่นเพียบเลยการชิงโชค นะครับเรื่องของการพนันสล็อตอะไรพวกนี้มีหมดเลย นะครับ นี่เห็นไหมเพียบเลย การพนันออนไลน์เนี่ยพวกนี้บางคนอาจจะชอบเสี่ยงโชคไง นะครับอันนี้คือไลฟ์สไตล์มีอะไรอีกครับที่สามารถกำหนดเรื่อง คนที่มีเงินหรือ ไม่ได้มีเงินมากได้มีอะไรอีกครับ นะครับลองแบ่งโดยใช้ราคาของสินค้าเราเนี่ยเป็นตัวตั้งดูแล้วกันนะครับ ต่อมาครับจะเป็นในเรื่องของ อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ก็ยกตัวอย่างเช่นการเป็นเจ้าของโทรศัพท์ เจ้าของ Xiaomi เจ้าของ Oppo เจ้าของ iPhone เจ้าของ Huawei คือผมมองว่าถ้าเกิดเป็น keyword คนที่แบบไม่ได้มีเงินมากเนี่ยคนพวกนี้ก็จะเป็นพวกเจ้าของโทรศัพท์ที่ไม่ได้แพงมากนะครับเพราะว่า ราคาของมือถือเนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกฐานะทางการเงินในระดับหนึ่งด้วยถูกไหมครับคนพวกนี้อาจจะไม่ได้มีเงินสูงมากเขาก็ชอบ มือถือที่ไม่ได้แพงมากแต่ว่า option ล้นแต่ถ้าเกิดจะเอาคนที่แบบว่ามือถือ 5,000 6,000 อะไรเงี้ย vivo oppo เนี่ยผมว่าเราก็จะได้คนที่ตรงกลุ่มมากขึ้น นะครับเจ้าของ iPhone ก็จะบ่งบอกฐานะสมมติผมขายบ้านราคา10 ล้านผมก็ยิงไปหาเจ้าของ iPhone 14 เลยอะไรเงี้ย15 เลยเงี้ยเป็นต้น ถูกไหมครับแล้วก็อีก keyword หนึ่งครับคือ keyword คำว่าผู้ปกครอง ผู้ปกครองเนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกฐานะทางการเงินอย่างหนึ่งนะ เช่นสมมุติว่าผมอยากจะเลือก เขาเรียกว่าคนที่มีเงิน ในระดับหนึ่งภูมิฐานหน่อยผมอาจจะเอาอายุของลูกเนี่ยเป็นตัวกำหนดพ่อแม่ พ่อแม่ที่มีลูกในวัย18ถึง26แสดงว่าพ่อแม่ก็ต้องอายุปาไปน่าจะสัก50ละ40 50ละถูกไหมครับเป็นต้นก็น่าจะภูมิฐานประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งละ แล้วก็สุดท้ายครับคือ ระดับการศึกษา ระดับการศึกษาเป็นตัวบ่งบอกการมีเงินหรือไม่มีเงินไหมครับ บ่งบอกนะเช่นผมขายครีม199เนี่ยผมเลือกยิงไปหาน้องๆมัธยมก็ได้หรือคนที่เรียนมหาลัยก็ได้ระบุเจาะจงลงไปเลย แต่ถ้าเกิดผมจะขายบ้าน luxury ราคา10ล้าน20ล้านเงี้ยผมเลือกคนที่จบป.ตรีเป็นอย่างต่ำผมเลือกจบคนที่จบป.โทป.เอกเป็นอย่างต่ำ ถูกไหมครับเพราะการศึกษาก็บ่งบอกถึงฐานะของที่บ้านด้วย ถูกไหมครับอันนี้ก็ใช้ระดับการศึกษาเนี่ยเป็นตัวกำหนด หมดหรือยังครับ อีกตัวหนึ่งที่เราสามารถกำหนดได้นะครับคือตำแหน่งการจัดวาง ตำแหน่งการจัดวางเนี่ยเมื่อเราเลือกเป็นแบบกำหนดเองเห็นไหมครับเนี่ยกำหนดเองเนี่ย เราเลื่อนมาด้านล่างสุดเนี่ยเราจะเลือกอุปกรณ์ได้ครับ ว่าเราอยากจะยิงไปหา Android เราอยากจะยิงไปหา iPhone ก็เป็นตัวบ่งบอกไหมครับระบบปฏิบัติการ ถูกไหมคนที่ใช้ Android ก็จะเป็นมือถือราคาระดับกลางลงล่างแต่ถ้าเป็น iPhone หน่อยก็จะคนมีเงินหน่อยถูกไหมครับเราอาจจะติต่างแบบนี้ก็ได้หรือเราอาจจะระบุรุ่นของ iPhone ไปเลยก็ได้ครับiPhone 14 15ได้ไหมมีไหมไม่มี14 14 Pro Max นี่อาจจะเป็นคนมีเงินในระดับหนึ่งละ ถูกไหมครับ คร่าวๆอันนี้คือวิธีการเซตเพื่อที่จะได้แบ่งเกรดว่าเฮ้ยลูกค้าเราเนี่ยระหว่างสินค้าเราขาย199กับสินค้าเราขาย 19,000 เนี่ยลูกค้ามันควรจะต้องคนละเลเวลกันนะครับ ถามว่าถ้าเกิดผมแบบรวยมากๆเลยผมอาจจะไม่มาซื้อหรอก199ผมอาจจะมีรสนิยมระดับหนึ่ง ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยผมขายของราคา 19,000 เงี้ยถามว่ายิงไปเจอเด็กมัธยมยิงไปเจอวัยรุ่นมันก็ไม่มีเงินซื้อหรอกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการกำหนดพวกนี้จะช่วยทำให้แอดของเราเนี่ยแม่นยำมากขึ้นโดยสามารถเอามารวมกันกับคำว่ากำหนดเพิ่มเติมได้คือตรงข้างบนและต้องตรงข้างล่าง เช่นเราใส่ความสนใจลงไปก่อนที่มี แล้วเราก็เอาไอ้ส่วนเพิ่มเติมพวกนี้เอามากำหนดเพิ่มเติม เฮ้ยว่าเช่นถ้าเกิดว่าผมขายของราคา 19,000 ผมอยากให้ของราคา 19,000 เนี้ยนะครับตรงกับคนที่สนใจเรื่องรถ BM ด้วย ผมอยากจะให้ตรงกับคนที่สนใจเรื่องครอบครัวด้วย หรืออยากให้ตรงกับคนที่สนใจเรื่อง Oppo Huawei Xiaomi ด้วย อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็ใช้กำหนดเพิ่มเติมเนี่ยระบุเพื่อให้ตรงเพิ่มเติมไป อีก keyword หนึ่งนะครับ ผมแถมให้ คือ keyword คำว่า creator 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 เนี่ยมันจะมีคำว่า creator creator เนี่ยจะมีคำว่า creator ที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับ creator คืออะไรครับ เพราะเดี๋ยวนี้โปรไฟล์ Facebook อ่ะมันจะเปลี่ยนเป็น creator หมดแล้ว คือคนที่ทำพวก reel อะไรพวกเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะยิงตรงไปหาคนที่แบบว่าเล่น Facebook แล้วก็ขยันทำพวกวิดีโอพวกอะไรพวกเนี้ยได้นะครับ ก็เนี่ยยิงตรงไปที่ keyword ของ creator เลยนะครับ ก็เป็นอีก keyword หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ หรือเราขายเกี่ยวกับพวกอาชีพ เราอยากจะยิงไปหาผู้ดูแลเพจก็ได้ครับ เพราะคนที่เป็นเจ้าของเพจก็คือคนที่ทำธุรกิจเหมือนกันถูกไหมครับ ยิง ad เหมือนกันถูกไหมแต่เราก็เลือกเพจนิดนึง จริงๆไอ้คำว่าผู้ดูแลเพจเนี่ยสามารถเอามาใส่ในไม่รวมก็ได้นะครับ เช่นผมเป็นเซลล์ขายรถ ผมอาจจะเลือกไม่รวมผู้ดูแลเพจธุรกิจก็ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้คู่แข่งที่เป็นเซลล์เหมือนกันเห็นโฆษณาผมอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็เป็นตัวในการกรองได้ จริงๆแล้วไอ้คำว่าไม่รวมในกรองได้เยอะเลยนะ เช่นไม่รวมระดับการศึกษาไม่รวมผู้ที่กำลังศึกษา อยู่ในระดับมัธยม แบบนี้เป็นต้นก็ช่วยกรองเด็กๆออกไปได้ หรือไม่ระบุบางทีพวกโปรไฟล์ผีอะไรพวกนี้มันจะชอบใส่คำว่าไม่ระบุลงมาถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ เอาไว้ใช้ในการกรองผีได้ระดับหนึ่ง อันนี้ผมก็ให้โจทย์ง่ายๆเนาะสรุปก่อนนะครับ ก่อนจะจบวิดีโอนี้นะครับหนึ่งก็คือแยกธุรกิจก่อนของเราเป็นธุรกิจมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้าน ใส่ความสนใจที่มีลงไปก่อนในช่องด้านบน แล้วก็ไอคนมีเงินไม่มีเงินเนี่ยเอามาใส่เพิ่มเติมนะครับ เช่นอาชีพไลฟ์สไตล์อุปกรณ์ระดับการศึกษาอะไรประมาณนี้ครับความสนใจทางด้านการเงินนะครับ เมื่อกี้ผมให้แล้วลองย้อนกลับไปดูแล้วกัน โดยเอาสินค้าราคาสินค้าของเราเนี่ยเป็นที่ตั้ง จะได้แยกแยะออกว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยpeople หรือข้อมูลประชากรนะครับ หรือพฤติกรรมเนี่ยต่างกันยังไง โอเคไหมอ่ะจบนะครับ เดี๋ยวใน EP หน้าเนี่ยผมค่อยมาสอนใช้เรื่องของพวกปลั๊กอินคร่าวๆแล้วกันในการ spy คู่แข่ง ในการดูว่าคู่แข่งเขาทำคอนเทนต์แบบไหนยังไงแล้วกันเพื่อเป็นไอเดียนะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้น่าจะยืดยาวแล้ว ก่อนจากกันนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี Channel Nattawut Puphet นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืม add มาที่ Line @nattawut854 ด้วยเวลามีคลิปอะไรขึ้นใหม่เนี่ยผมจะ broadcast ให้ได้เรียนก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเปิดTikTok ส่วนตัวแล้ว ใครอยากมาตามมาตามได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะลงเกี่ยวกับเรื่องของ mindset วิธีคิดใครเป็นคนชอบอะไรบวกๆเนี่ยมาฟังได้เลยนะครับ เหมือนเป็นการรวบรวม audio book ของผมเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัว Nattawut Puphet นะครับ มี Verify สีน้ำเงินแบบนี้ อันนี้เฟซส่วนตัวนะ ถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend มาได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนเต็มก็กดเป็นรายการโปรดให้ด้วย แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ คือ Fanpage Nattawut Puphet เป็นชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษนะครับ กดถูกใจเสร็จแล้วกดเป็นรายการโปรดด้วยจะได้ไม่พลาด Fanpage เนี่ยเป็นอะไรที่แนะนำว่าต้องมาติดตามนะครับ เพราะว่าลงความรู้ให้ทุกวัน ไลฟ์สดสอนฟรีตลอด ตอบปัญหาก็ที่ Fanpage นี้เท่านั้นนะครับ แต่โปรดระวังด้วยนะครับ Fanpage จริงต้องมีคนตามเกิน 300,000นะครับ ไม่อย่างนั้นเป็น Fanpage ปลอมทั้งสิ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเซตกลุ่มเป้าหมาย Facebook Ad ในปี 2024 นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอ EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ